บุคคลผู้ประพฤติผิดศีลห้า ข้อที่หนึ่งการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต จิตใจไร้เมตตา ได้รับผลกรรมชั่วในนรกดังภาพนี้ บุคคลใดประพฤติผิดศีลห้า ในข้อที่สองการลักขโมยฉ้อโกงหรือทำลายทรัพย์สินของผู้อื่นให้เสียหายได้รับผลกรรมชั่วในนรกดังภาพนี้ บุคคลใดประพฤติผิดศีลห้าในข้อที่สามการประผิด ประเพณีผิดประเวณีนะเป็นผู้ เป็นชู้กับภรรยาหรือสามีของผู้อื่น ได้รับผลกรรมชั่วในภาพนี้เฮ้ย เห็นไหมล่ะ เป็นต้นงิ้วนะ ระวังนะ ล่างมีหมากัดนะ บุคคลใดประพฤติผิดศีลห้าในข้อสี่ การพูดเท็จโกหกหลอกลวงผู้อื่นได้รับผลกรรมชั่วในนรกดังภาพนี้ บุคคลใดประพฤติผิดศีลห้าในข้อห้าการดื่มสุราเมรัย จนหลงลืมสติได้รับผลกรรมชั่วในนรกดังภาพนี้